สวัสดีค่ะ นางสาวเนตรชัยแหละปานแก้วนะคะ ครูการศึกษาพิเศษ เขตการศึกษาสาม จังหวัดสงขลานะคะ วันนี้มาพบกับครูทรายนะคะ ในพัฒนาการด้านสติปัญญานะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอวัยวะบนใบหน้ากันนะคะ นักเรียน จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้รู้จักอวัยวะบนใบหน้าของเรานะคะ ก่อนที่เราจะมารู้จักอวัยวะกันนะคะ เดี๋ยวครูทรายจะพานักเรียนมาร้องเพลงกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆอ่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันเลยค่ะเอาหนึ่งสองสามตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาอ่ะอีกเที่ยวนะคะ ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาอ่าเด็กๆร้องเป็นหรือยังคะอ่าเดี๋ยวนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะนำเพลงนี้ไปฝึกกับนักเรียนได้นะคะอ่ะต่อไปเรามารู้จักอวัยวะกันนะคะเดี๋ยวคุณชายจะมีภาพให้นักเรียนได้ดูนะคะอวัยวะบนใบหน้าของเรานะคะภาพแรกเลยเป็นภาพอะไรคะอ่าเป็นภาพอะไรคะเด็กๆภาพตานะคะอ่าไหนดูชี้สิคะตานักเรียนชี้ตาตัวเองนะคะตา ตาอ่านี่ตานะคะอ่าภาพต่อไปนะคะ อะไรคะ หูอ่าชี้ค่ะลูกหู หู หูนะคะอ่าต่อไปนะคะ อะไรคะ จมูกอ่าจมูกนักเรียนชี้อวัยวะบนใบหน้าของตัวเองเลยนะคะจมูกจมูกอ่าเก่งมากค่ะต่อไปค่ะ ปากอ่าชี้เลยค่ะปาก ปากนะคะอ่า อวัยวะใบหน้าวันนี้นะคะที่ครูทรายสอนก็มีตา มีหู มีจมูกแล้วก็ปากนะคะนักเรียนจะได้รู้จักอวัยวะบนใบหน้านะคะฝากถึงผู้ปกครองนะคะสามารถฝึกนักเรียนได้นะคะตามเพลงที่คุณครูทรายสอนไปนะคะแล้วก็ฝึกให้นักเรียนชี้อวัยวะบนใบหน้าของตัวเองนะคะแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูทรายดูบ้างนะคะวันนี้นะคะครูทรายก็ขอจบการสอนเรื่องอวัยวะบนใบหน้าเพียงเท่านี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ